ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมและสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงห้องนะครับผมนะฮะที่เราเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่าเราจะมารีวิวนะครับผมนะฮะเป็นการทำพงทำเผ่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะบางคนเนี่ยนะครับผมนะยังไม่เคยเข้าไปด้วยซ้ำนะครับผมนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมเคยเข้าไปแล้วนะครับผมนะฮะเห็นอันนู้นเห็นอันนี้ด้วยนะครับผมนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เคยดูหรือว่าเคยเห็นแล้วเนี่ยสามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวเท่านั้นเองนะครับผมนะว่ามันมีห้องอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมนะฮะเราอาจจะวิคงวิเคราะห์อะไรต่างๆนิดหน่อยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเดียวนะครับผมนะฮะทุกครั้งที่เราเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยนะครับผมนะเราต้องทำการโยกคันโยกใหม่ทุกครั้งเลยนะครับผมนะฮะเผื่อใครเขาไม่รู้นะครับผมนะอ่าขอขึ้นไปก่อนเลยนะครับเอ่ออันนี้คือเซิร์ฟวีนะครับผมนะฮะแล้วก็เวลาพี่เข้ามาเนี่ยทุกครั้งเนี่ยคือเราต้องโยกใหม่ทุกครั้งเลยนะครับผมนะสำหรับคันโยกของเรานะครับผมนะฮะก็ลำบากนิดนึงนะครับผมนะในเรื่องของการที่ <laughs> ต้นไม้คือมึงสูงไปไหนก่อนนะครับผมนะฮะคือแบบว่ามันสูงจัดเลยนะครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของการที่แบบเออถ้าใครใช้ผลอื่นที่มันบินไม่ได้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับผมนะฮะหลังจากเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมนะฮะภายในห้องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนมาตรงนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะคือสังเกตดีๆคือประตูมันจะปิดไว้อยู่นะครับผมนะฮะก็คือว่ามันจะไม่เปิดนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่เราเนี่ยสามารถที่จะมาดึงคันโยกได้นะครับผมนะฮะต้องดึงคันโยกใหม่ทุกครั้งนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดึงก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับผมนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะโอเคประตูเปิดแล้วนะครับผมนะฮะข้างในเนี่ยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมนะฮะลักษณะเหมือนเอ่อเป็นเมืองที่ล่มสลายไปแล้วนะครับผมนะฮะมีซากปรักหักพังด้วยนะคุณผู้ชมฮะเท่าที่พี่เคยรู้มานะครับผมนะฮะมันมีทั้งหมดเจ็ดห้องด้วยกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะทางซ้ายมือนะครับห้องนี้เนี่ยนะครับผมนะรู้สึกเหมือนจะเป็นทางด้านของเผ่ามนุษย์เงือกหรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่ามีน้ำด้วยนะฮะอ่าน้ำก็ไม่ได้ลึกนะครับผมนะยืนบนน้ำได้ด้วยด้วยซ้ำไปนะครับผมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นการทำเผ่าของเผ่าตื่นของอะไรนะของฟิตแมนใช่ไหมเออน่าจะเป็นของฟิตแมนนะครับผมนะเป็นรูปปลาก็ชัดเจนอยู่นะครับผมนะฮะก็ประตูประตูนี้ไม่รู้มันจะเปิดตอนไหนหรือมันจะเข้าได้ยังไงนะครับผมนะอันนี้ก็ยังไม่ทราบเลยนะครับผมนะฮะภายในห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับผมนะค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับมีเสากระโดงเรือด้วยนะครับผมนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับห้องแรกของเรานะฮะอ่าต่อมาเป็นห้องที่สองนะครับผมนะฮะห้องนี้นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นทางด้านของเอ่อเผ่าไซบอร์กหรือเปล่านะครับผมนะมีเกี่ยวกับฟันฟงฟันเฟืองด้วยนะครับผมนะฮะน่าจะเกี่ยวกับคำว่าหุ่นยนต์แหละนะครับผมนะฮะอ่าจริงๆด้วยนะครับผมนะเป็นเผ่าไซ บอกนะครับผมนะฮะซึ่งเผ่านี้นะครับผมนะเดิมทีแล้วคนก็ใช้เยอะอยู่นะครับผมนะเพราะว่ามันมี damage ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแล้วมันก็ถึกทนด้วยนะครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะดูดีไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะที่ทำของเผ่าไซบอร์กก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะใกล้ๆกับเผ่าฟิตแมนเลยนะครับผมนะอยู่ใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับผมนะฮะพื้นที่ตรงนี้เหมือนจะมีใบไม้ร่วงโรยด้วยนะครับผมนะฮะเป็นฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับผมนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับภายในเนี่ยนะครับผมนะประกอบไปด้วยต้นไผ่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะเป็นแท่งๆประมาณนี้นะครับผมนะฮะรู้เลยนะครับผมน่าจะเป็นทางด้านของเผ่ากระต่ายหรือว่าเผ่ามิงนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งภายในก็จะมีสะพานโง่ๆอันหนึ่งนะครับผมนะฮะมีน้ำด้วยมีต้นไผ่ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีรูปกระต่ายตรงนี้นะครับผมนะฮะอ่าโคตรเท่แล้วก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมนะฮะบริเวณข้างกันนี้ก็จะมีทางด้านของทางที่ไปทำทางด้านของเผ่าอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามันแบบเออมันมันทำไมมันเล็กจังวะเฮ้ยอ๋ออ๋อมีทางซิกแซกด้วยนะครับผมนะอ๋อเผ่ามนุษย์แน่นอนเลยนะครับผมนะฮะเป็นคนนั่งสมาธินะครับผมนะฮะเป็นรูปดวงใจดวงจิตตรงนี้นะครับผมนะน่าจะเป็นทางด้านของเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับผมนะส่วนวิธีการเปิดเนี่ยนะครับผมนะยังไม่ทราบชัดเจนนะครับผมนะว่ามันจะต้องใช้อะไรในการเปิดนะครับผมนะฮะก็ยังเป็นปริศนาต่อไปนะครับผมนะฮะปริศนาแรกนะครับผมนะได้ไขออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับการดึงคันโยกนั่นเองนะครับผมนะฮะที่สำคัญนะครับผมนะน้องๆคนไหนที่ทำได้แล้วหรือว่าเข้ามาได้แล้วเนี่ยอย่าลืมบอกพี่ด้วยนะครับผมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีทางไปทางนี้คืออะไรวะเดี๋ยวนะฮะเออมันมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเออมันเป็นช่องลับๆอะไรมันแปลกๆว่าไม่เข้าใจนะครับคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะลึกลับเลยนะครับผมนะทางด้านของเผ่าเอ่อมนุษย์ของเรานะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะดูแปลกนะครับผมนะฮะแต่ว่าแคบไปหน่อยหรือเปล่านะครับผมนะฮะถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของเผ่าสกายเปียนะครับผมนะฮะเห็นเมฆก็น่าจะเป็นเผ่าสกายเปียนั่นแหละนะครับผมนะจะเป็นเผ่าอื่นก็เป็นไปไม่น่าได้นะครับผมนะฮะก็จะมีเมฆนะครับผมนะให้เรากระโดดให้เราบินขึ้นไปนะครับผมคุณผู้ชมฮะตรงนี้นะครับผมนะใช่เลยนะครับผมเป็นรูปนกก็เป็นทางด้านของเผ่าสกายนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะดูเท่เลยนะครับผมนะฮะโอเคต่อมาเนี่ยนะครับผมนะถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของเผ่ากูลหรือเปล่านะครับผมนะฮะอ่าใช่นะครับผมนะเกี่ยวกับหลุมศพนะครับผมนะเผ่าปีศาจนั่นเองนะครับผมนะมีหัวกะโหลกกะโหลกด้วยนะครับผมนะฮะอันนี้น่าจะเป็นหีบสมบัติหรือลงลงศพไม่แน่ใจนะครับผมนะน่ากลัวเชียวนะฮะอ่าแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงก็จะมีทางด้านของโลงศพนะครับผมเป็นโลงศพไม้นะครับผมนะของแดคิวราอะไรก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมฮะก็จะเป็นทางด้านของเผ่าปีศาจนั่นเองนะครับผมหรือว่าเผ่ากูลของเราก็ได้นะฮะอ่าก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะเออใช่สิมันมีอีกห้องนึงนะครับคุณผู้ชมฮะเกือบลืมแล้วเกือบลืมนะครับเดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนวะนะครับเป็นห้องลับหรือเปล่านะครับอ่าตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือประเด็นใหญ่เลยนะครับผมอุ้ยมืดมืดมืดว่ะเฮ้ยน่ากลัวว่ะอ๋อนึกว่าจะมืดตึ๊บเลยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมนะยังเป็นปริศนาอยู่นะครับผมนะไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้นะครับผมนะฮะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะครับผมนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะมีทางด้านของปุ่มหรือว่ามีทางด้านของหนังสือหนังสืออะไรให้เรากดอยู่นะครับผมนะพี่ก็พยายามกดอยู่หาอยู่มันก็ยังไม่มีเลยครับผมนะฮะอาจจะเป็นปุ่มลับปุ่มเปิดอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยคือสังเกตได้ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาแล้วนั่นก็คือเสียงนาฬิกานะครับผมนะฮะคือ ข้างบนนี้นะครับผมนะมันมีอะไรวะเดี๋ยวนะลองขึ้นไปก่อนนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะขึ้นมาตั้งนานแล้วทำไมไม่สุดสักทีวะเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เอ้ากูขึ้นมาตั้งนานเฮ้ยขนลุกเลยไอตอนขึ้นขึ้นโคตรนานนะครับผมนะฮะแต่ตอนลงลงแป๊บเดียวอย่างวะเฮ้ยคุณผู้ชมไม่เข้าใจวะเออน่าจะเป็นทางลับที่แบบว่าถูกปิดกั้นหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะน่าจะแบบว่าเออปงปิดไว้อะไรสักอย่างนะครับผมนะโอเควันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมนะช่วงนี้พี่ก็ปวดหัวตัวร้อนนะครับผมนะเจ็บคอด้วยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับผมนะฮะรวมถึงน้องๆด้วยนะครับผมนะยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมนะช่วงนี้ฝนตกก็บ่อยนะครับผมนะบางพื้นที่แล้วก็มีทางด้านของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยตลอดเวลานะครับผมนะฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ปริศนาเยอะเหลือเกินนะครับผมผู้ชมฮะ
So you're still thinking.